สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ถนนคลองชลประทานเนาะขนองชลประทานกาฬสินธุ์พี่น้อง แม่หมูสิพาเขาในเมืองนะคะ พาพี่น้องเขาในเมืองกาฬสินธุ์จ้ะ คลองชลประทานพี่น้องเนี่ยฟังเนี่ยเป็นคลองชลประทาน คลองใหญ่เนาะ มาจาก แม่น้ำมาจากไอ้ เขื่อนลำปาว เป็นคลองสายย่อยเนาะ เบ่งมาให้พี่น้องพี่น้องได้เฮ็ดชาวนา ได้เฮ็ดนากันจ้ะพี่น้อง คลองในอันนี้สายย่อย ทางสิเข้าในเมือง ก็สิมีอันนั้นทุ่งนานะพี่น้อง มีทุ่งนาของอัน ของชาวบ้าน สองฝากฝั่งเลย จากบ้านแม่หมูบ้านเมืองก็ประมาณเท่าไหร่สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดกิโลจ้ะพี่น้องเข้าในเมือง ขี่รถบ่โดนเลยพี่น้อง สิบนาทีนี่แหละประมาณสิบนาทีไปเรื่อยๆเด้ มื้อนี้ เห็นบรรยากาศท้องฟ้าสวยพี่น้อง ก็เลยมาเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าแหละพี่น้องจ๋า กับสายทางสิเข้าในเมือง จากบ้านแม่หมูเนาะเข้าในเมือง เมืองกาฬสินธุ์ ถนนสวยบ่พี่น้อง บรรยากาศก็ดีเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ดีร่มรื่น ถนนนี้ก็สิไปตามสายคลอง ต้นจำสาใหญ่อยู่ข้างคลอง ต้นจำสาใหญ่ บ้านฝายแตก น้ำคลองพี่น้อง น้ำคลอง เป็นคลองย่อยเนาะคลองย่อยมาจากคลองใหญ่ ปีนี้พระเจ้าพระละลอกคลองอยู่ บางเทื่อมาพระเจ้าลอกคลองเนาะ หญ้าลายอยู่ ก็สิมีบ้านคน บ้านคนหรือว่าร้านค้าเนาะเอามาปลูก อยู่นำเหมือนนำทุ่งนา เพื่อเอาจะมาเฝ้านากันพี่น้อง เขาก็งามงามเลยพุ่นน่ะเขียวขจีเลย สวนกล้วยก็จะมาปลูก ปลูกบ้านอยู่นาพี่น้อง สะดวกสบายเนาะ สะดวกสบายบ่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา มาปลูกบ้านอยู่นาเลย ปลูกกล้วยปลูกผัก ปลูกนั่นปลูกนี่กินนะพี่น้อง อันนี้ก็สิทางไปวัด แดดดีพี่น้องมื้อนี้แดดดี ถนนเส้นนี้ก็สิเป็นนำสายคลอง สิมีอันนั้นหลายหมู่บ้านเนาะที่ ผ่านถนนเส้นนี้พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันใกล้เมือง บางคนก็สิไปโน่นทางเขื่อนลำปาว พาพี่น้องมาชมภูมิทัศน์คือเก่าพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี่ฝนตก เมื่อคืนฝนตกเบิดคืน มาคืนแรกแม่หมูมากาฬสินธุ์เนาะ มากาฬสินธุ์ คืนแรกก็ตก แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ว้าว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 พี่น้องจ๋าเขาเจ้ามาขายว่าวอยู่ข้างทาง สวยงามสวยงาม เลี้ยวเลยพี่น้อง ขี่รถมาบ่ไกลเด้ เลี้ยวแล้วสิเลี้ยวเข้า เมืองแล้วพี่น้องจ๋า เข้ามาในตัวเมืองแล้ว ตัวเมืองกาฬสินธุ์พี่น้อง ก็สิบ้าน ตึกเนาะ บ้านปูนเนาะพี่น้อง มีแต่หลังงามๆ สิบ่มีวิว ต้นไม้คือจั่งเฮามาเด้คือจั่งอยู่บ้านนอกเนาะอันนี้เขาเจ้าอยู่ในเมือง สิมีแต่ตึกแต่บ้าน ความเจริญก็สิ ดีแหน่จักหน่อยเนาะก็สิดี ต่างกับ บ้านเรา หลายเลี้ยว นี่ก็สิเป็นวัด ทางประตูเข้าวัด มาเด้อแม่หมูพาเขาเที่ยวในเมืองพี่น้อง พาเที่ยวในเมืองกาฬสินธุ์จ้า ให้พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า